เด็กสาวถูกเพื่อนร่วมชั้นของเธอตรึงไว้บนเก้าอี้ คนพาลเดินเข้ามาพร้อมกับเหล็กดัดผม เผาผิวขาวและอ่อนโยน เสียงกรีดร้องอันน่าสงสารดังก้องไปทั่วสนามบาสเกตบอล หญิงสาวถามคนพาลว่าทำไมเขาถึงรังแกเธอ คนพาลตอบว่าเป็นเพราะเธอถูกรังแกง่าย ทรมานแค่ไหนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากนั้นวางเหล็กดัดผมลงบนหญิงสาว เสียงกรีดร้องที่บีบคั้นหัวใจดูเหมือนจะทำให้พวกเขาตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น หญิงสาวยังคิดที่จะฆ่าตัวตายด้วย แต่ความกลัวความตายของเธอทำให้เธอไม่สามารถก้าวต่อไปได้ ลมหนาวเฉือนผิวหนังของเธอ และทำให้แผลของเธอคันจนทนไม่ไหว เท้าสามารถเช็ดได้ด้วยหิมะเท่านั้น จากนั้นจึงวางแผน เพียงแค่ถอดเสื้อผ้าของคุณ คนทั้งคนนอนอยู่บนหิมะโดยตรง จะทำให้แผลเจ็บปวดน้อยลง วันรุ่งขึ้นดงอึนไปห้องพยาบาล ต้องการผ้าก๊อซและไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ แพทย์ผู้ใจดีสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ หลังจากเห็นรอยแผลเป็นที่แขนแล้ว รีบถามเธอว่าใครเป็นคนทำ โดยไม่คาดคิดคนพาลก็อยู่ในห้องพยาบาลด้วย ยอมรับอย่างเย่อหยิ่งว่าเธอทำมัน ฉันก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน หมอตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งนี้ เธอไม่กล้าดูถูกคนพาลที่มีสถานการณ์แปลกประหลาด ดงอึนผู้สิ้นหวังจึงไปสถานีตำรวจอีกครั้ง แต่แม่ของอันธพาลกลับดูแลทุกอย่าง ไม่สามารถรับความช่วยเหลือได้ ได้รับการแก้แค้นที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นอีก เพื่อหยุดดงอึนไม่ให้กรีดร้อง เธอยังขอให้ชายคนนั้นปิดปากของเธอด้วย รอยสักบนคอของชายคนนั้นยังฝังลึกอยู่ในหัวใจของดงอึน ได้กลายเป็นเงาไปแล้ว กลับไปที่บ้านเช่าในเวลากลางคืน คนพาลขวางห้องอีกแล้ว พวกเขาฟันกระปุกออมสินของดงอึนและทิ้งเหรียญลงบนโต๊ะ นี่เป็นค่าใช้จ่ายที่ดงอึนต้องทำงานหนักเพื่อรักษาไว้ คนพาลขู่เธอถ้าเธอต้องการเงิน แล้วมาเต้นให้กำลังใจทุกคนกัน ถ้าไม่คุณควรรู้ว่าผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไร เป็นแบบนั้นกำลังเล่นเพลงอยู่ เสียงร้องทุกแผ่กระจายไปทั่วโถงทางเดิน วันรุ่งขึ้นดงอึนก็ไปห้องพยาบาลอีกครั้ง แต่แพทย์ลาออกอย่างลึกลับ ตอนนี้มีเพียงคนเดียวที่ห่วงใยเธอจากไปแล้ว ดงอึนหงุดหงิดจึงไปหาครูและอยากลาออกจากโรงเรียน ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะถูกครูดุ เนื่องจากความรุนแรงในโรงเรียนเธอจึงเขียนเหตุผลในการออกจากโรงเรียน ดงอึนจึงพับแขนเสื้อขึ้นเพื่อเผยให้เห็นบาดแผล แต่อาจารย์ไม่ได้จริงจังกับมัน ตราบใดที่แขนขาไม่หักก็ไม่ถือเป็นการกลั่นแกล้ง ดงอึนประณามชายผู้เฉยเมยด้วยความโกรธ ฉันไม่อยากให้คำพูดนี้ทำให้ครูโกรธ เพียงพับแขนเสื้อขึ้นแล้วถอดนาฬิกาออก เขาตบดงอึน เป็นแบบนั้น ดงอึนถูกตบหลายสิบครั้งติดต่อกัน แม้แต่ครูก็อดไม่ได้ และอีกด้านหนึ่ง เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้สิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อลูกของคุณ พ่อแม่ของคนอันธพาลตามหาแม่ของดงอึน ให้เงินเธอเพื่อเปลี่ยนเหตุผลในการออกจากโรงเรียน แม่ของดงอึนไม่เห็นว่าเธอมีเงินมากแค่ไหน ลงนามในแบบฟอร์มการถอนตัวโดยไม่ลังเล ผลลัพธ์ก็คือตอนที่ดงอึนกลับจากโรงเรียน เจ้าของบ้านบอกแม่ของเธอว่าเธอย้ายออกไปแล้ว และสาเหตุที่ลาออกก็เปลี่ยนมาเป็นปรับตัวไม่ได้ ฉากนี้ทำให้ดงอึนทรุดตัวลง เธอไปออกกำลังกายอีกครั้ง แต่ความแตกต่างก็คือว่า คราวนี้ดวงตาของเธอไม่กลัวอีกต่อไปแต่มุ่งมั่น เราจะต้อง ลาก่อนพักยอนจิน จากนั้นเป็นต้นมาการเดินทางแห่งการแก้แค้นก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ เพื่อแก้แค้นคนอันธพาลที่รังแกเธอ ดงอึนเรียนด้วยตัวเองขณะทำงานพาร์ทไทม์ เพื่อนร่วมงานของเธอทุกคนต่างก็หัวเราะเยาะเธอ บางทีอาจมีพลังบางอย่างสนับสนุนเธอ ดงอึนใช้เวลา 4 ปีตบหน้าคนพวกนั้น เมื่อคนอื่นยังทำงานหนัก ดงอึนออกจากโรงงานด้วยความพยายาม เข้ามหาวิทยาลัยได้สำเร็จ ใช้เวลา 4 ปีในวิทยาลัยของคุณ รวบรวมข้อมูลมากมายเกี่ยวกับคนพาลเพื่อให้มีทุนเพียงพอที่จะแก้แค้น เธอทำงานพาร์ทไทม์บ้าง เนื่องจากนิสัยการกินที่ไม่แน่นอนทำให้เธอขาดสารอาหาร เป็นลมบนถนนหลายครั้ง คนใจดีพาฉันไปโรงพยาบาล แม่นยำ เพราะเป็นลมนี้ เธอเพิ่งพบกับเด็กฝึกงานยีโอยุง และคนพาลยอนจินก็รังแกเธอในตอนแรก เป็นผู้นำเสนอสภาพอากาศ และได้แต่งงานกับเศรษฐีชื่อดัง ดงอึนรู้ข่าวจึงมาถึงที่เกิดเหตุด้วย ขอแสดงความยินดีกับการแต่งงานของคุณจากก้นบึ้งของหัวใจยอนจิน แต่ขอโทษด้วยที่ฉันไม่ได้เตรียมเงินของขวัญมาให้ แต่ในชีวิตนอกเหนือจากการแต่งงาน จะมีงานแต่งงานและงานศพ ในเวลานี้ดงอึนไม่ได้ดำเนินการใดๆ เพราะยอนจินไม่ใช่คนเดียว 5 ปีผ่านไปในพริบตา ยอนจินและสามีของเธอย้ายไปอยู่ที่วิลล่าใหม่ และเธอมีลูกสาวแสนสวย ในที่สุดเวลาแห่งการแก้แค้นก็มาถึงแล้ว ดงอึนเช่าบ้านตรงข้ามวิลล่า ติดตามทุกความเคลื่อนไหวของครอบครัวยอนจิน เมื่อเธอรู้สึกมีความสุขที่สุด ให้เธอได้สัมผัสกับความรู้สึกสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนเย็นดงอึนก็มาถึงวิลล่า ต้องการค้นหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในถังขยะ เป็นผลให้คนรับใช้ของวิลล่าค้นพบเขาโดยบังเอิญ คนรับใช้บอกว่าเขาติดตามเธอมานานกว่าครึ่งปี แม้ว่าดงอึนจะหลีกเลี่ยงการถูกติดตามอย่างชาญฉลาดเสมอ แต่เธอยังคงถ่ายรูปดงอึนอวดหน้าเธอในโทรศัพท์ ดงอึนคิดว่าเธอกำลังโทรหาตำรวจ สาวใช้บอกว่าเธอจะไม่ทำ แทนที่จะต้องการร่วมมือกับดงอึน ปรากฏว่าป้าของฉันก็ประสบโศกนาฏกรรมเช่นกัน มักถูกสามีของเธอใช้ความรุนแรงในครอบครัว แม้แต่เด็กผู้หญิงก็ยังถูกทุบตีและฟกช้ำ คุณอยากให้ผมทำอะไรให้คุณ ช่วยฉันด้วย ฆ่าสามีของฉัน เป็นแบบนั้น ผู้หญิงสองคนที่มีชะตากรรมเดียวกันได้บรรลุข้อตกลงกันอย่างเป็นทางการ ดงอึนให้ข้อมูลของคนอันธพาลทั้งห้าให้เธอฟัง ป้ามีหน้าที่ถ่ายรูปลับ รวบรวมเบาะแสที่เป็นประโยชน์ ดงอึนจึงวิเคราะห์และจัดระเบียบภาพถ่าย พบความก้าวหน้าจากมัน ปรากฏว่าลูกสาวของยอนจินเกิดมาตาบอดสี รองเท้าสีเขียวดูเหมือนเป็นสีแดงสำหรับเธอ เธอจึงพาลูกสาวไปตรวจตาเป็นประจำ เหตุบังเอิญ จอนแจจุนสมาชิกกลุ่มอันธพาลก็ตาบอดสีเช่นกัน ถูกล้อเลียนในโรงเรียนมัธยม ยังคงต่อสู้กับอีกฝ่าย ถือว่าตาบอดสีเป็นโรคทางพันธุกรรม ดงอึนมั่นใจมากขึ้นกับความสงสัยของเธอ ผู้หญิงใฝ่ฝันที่จะเป็นภรรยาและแม่ที่ดี หันกลับมาและเริ่มเล่นไพ่นกกระจอกกับเพื่อนของฉัน และเธอก็ให้กำเนิดลูกสาวคนหนึ่งลับหลังสามีของเธอ ด้วยเหตุนี้เขาจึงสืบทอดยีนอันยอดเยี่ยมของบิดาของเขา ทรงเป็นโรคตาบอดสีแดงเขียวเมื่อยังเยาว์วัย เรื่องราวนี้เรียนรู้โดยดงอึนที่แอบสืบสวนเธอ พบคังซิกเพื่อนร่วมชั้นที่รังแกเธอ ทำข้อเสนอที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้ เขาคือคนที่ติดตามจอนแจน หลังจากเรียนจบก็ได้เข้าเป็นสมาชิก แต่ในฐานะลูกศิษย์ของจอนแจนทำงานหนักมาทั้งวันแต่ก็ยังไม่จริงจัง แน่นอนว่ามีความขุ่นเคืองลึกๆอยู่ในใจ ดังนั้นเขาจึงทำตามคำแนะนำของดงอึน พบเส้นผมในถังขยะที่บ้านของจอนแจน ทำการทดสอบความเป็นพ่อ ทำให้จอนแจนและยอนจินต้องพินาศ แต่ก่อนหน้านั้นดงอึนยังต้องทำอะไรสักอย่าง นั่นชวนผู้อาวุโสมาดื่ม และผู้อาวุโสก็มีหน้าตาเจ้าเล่ห์ เป็นลูกชายของครูที่ตบหน้าเธอ จำการกลั่นแกล้งที่คุณได้รับ ดงอึนแค่อยากจะฆ่าเขา วันรุ่งขึ้นเธอก็ซื้อช่อดอกลิลลี่ เยี่ยมบ้านครูโดยตรง ฉันชื่อดงอึนที่สมัครเพื่อออกจากโรงเรียนในปี 2004 คุณจำได้ไหม ฟังการแนะนำตัว ครูตกตะลึงในที่เกิดเหตุ คราวนี้ลูกชายของเขากลับมาแล้ว ดงอึนต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น ทำเหมือนไม่รู้อะไรเลย และจุดประสงค์ของเธอก็ชัดเจนเช่นกัน เพียงเพื่อให้ครูกลัว ฉันติดต่อกับลูกชายของฉัน และค่อยๆ แทรกซึมเข้าไปในชีวิตของเขา ดงอึนจึงไปที่ห้องโกอีกครั้ง 20,000 วอนสำหรับการเล่นหมากรุกกับเจ้านาย ทักษะของเธอดึงดูดความสนใจของเขา ผู้ชายคนนี้เป็นสามีของยอนจินฮาโดยัง ดงอึนเคยสอบสวนเขามาก่อน รู้ว่างานอดิเรกของเขาคือไป ฉันจึงตั้งใจใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อ อย่างที่คาดไว้ ทักษะและรูปลักษณ์ภายนอกของดงอึนดึงดูดเขา ตั้งแต่สมัยโบราณวีรบุรุษรักความงาม นอกจากนี้เธอยังเป็นสาวงามที่มีความสนใจเหมือนกับฉันอีกด้วย การปรากฏตัวของดงอึนทำให้ใจเต้นแรง กลับบ้านตอนเย็น ชายคนนั้นเล่นเกมหมากรุกของดงอึนซ้ำ ในเวลานี้ภรรยาของเขาคือยอนจิน ตอนนั้นเป็นผู้นำอันธพาลที่รังแกอึน อดไม่ได้ที่จะสงสัยเกี่ยวกับการเสพติดโกของสามีเธอ ผู้ชนะที่แท้จริงได้รับการตัดสินแล้วที่นี่ แต่เธอกลับผัดวันประกันพรุ่ง ทำไม ในเวลานี้ชายคนนั้นยังคงไม่รู้ เขาถูกบังคับให้ต้องดำเนินแผนการแก้แค้น และเหตุผลที่ดงอึนเก่งโกมาก เพราะเป็นลมและนอนโรงพยาบาลเมื่อหลายปีก่อน พบกับวายโอยุงเด็กฝึกงาน ฉันรักดงอึน รู้ว่าดงอึนสนใจโก ดังนั้นการสอนให้เธอเล่นหมากรุกจึงเป็นข้อแก้ตัว เปิดตัวการไล่ล่าดงอึน ถึงกับไปรับเธอที่ประตูโรงเรียนด้วยซ้ำ ดงอึนฉลาดมากเขาไม่รู้ได้ยังไง แต่ความรักนั้นอยู่ไกลเกินไปสำหรับเธอ เธอต้องการอุทิศกำลังทั้งหมดของเธอเพื่อแก้แค้น ไม่นานดงอึนก็ได้พบกันครั้งแรก ยังคงเป็นสนามบาสเกตบอลเหมือนเดิม ยอนจินขึ้นเวทีเพื่อรับรางวัลท่ามกลางเสียงปรบมือ เมื่อเธอกำลังจะพูด มีเสียงเชียร์จากด้านหน้า เดี๋ยวก่อนพักยอนจิน ยอดเยี่ยม สวัสดียอนจิน เสียงปรบมืออันอบอุ่นทำให้บรรยากาศดีขึ้น และนี่เป็นเพียงก้าวแรกเท่านั้น ในวันถัดไป เธอต้องการให้ยอนจินถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง หลังจากได้รับรางวัล ยอนจินโยนดอกไม้ในมือของเธอทิ้งไป เดินไปหาดงอึนด้วยความโกรธ ยกมือขึ้นตบหน้าเธอ แต่เมื่อยอนจินยกมือขึ้นอีกครั้ง ถูกบล็อกโดยจอนแจนที่อยู่ข้างๆเขา ทำทุกความฝันของคุณให้เป็นจริง การงานและครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ตอนนี้คุณมีความสุขไหม ในขณะนี้ในที่สุดยอนจินก็เข้าใจ ปรากฏว่าดงอึนให้ความสนใจเธอเป็นอย่างมาก เธอถามดงอึนเสียงดังว่าจุดประสงค์คืออะไร ถูกดึงกลับมาอีกครั้งโดยจอนแจน บอกว่าหลายคนที่นี่ไม่สามารถฆ่าเธอได้ พายอนจินไปขอโทษดงอึน ดงอึนไม่มีความตั้งใจที่จะยอมรับ บอกว่าให้ใส่ใจกับรายการของยอนจินอยู่เสมอ นานๆจะฝากข้อความไว้ การมองว่าดงอึนเป็นคนเนรคุณ จอนแจนก็เริ่มเยาะเย้ยเธอเช่นกัน ในโรงเรียนมัธยมปลายคุณมีเพียงสองสีเท่านั้นคือสีดำและสีขาว ตอนนี้มันดูมีสีสัน ถูกต้อง แต่แจจุน บางทีคุณอาจจะไม่รู้ เหมือนเมื่อมีสีสัน คำพูดของดงอึนทำให้เขาเสียหน้าทันที ตาบอดสีเป็นจุดอ่อนของเขา นี่เป็นเพียงก้าวแรกในการแก้แค้น ใครเคยทำร้ายเธอ สิ่งที่รอคอยพวกเขาจะเป็นการแก้แค้นอันเลวร้าย ผู้หญิงคนนี้บ้า เพราะเธอพบว่าเพื่อนร่วมชั้นของเธอถูกรังแก แอบสำรวจตัวเอง ปรากฏว่าตอนนี้ ลูกสาวของเธอโทรหาเธอและบอกว่ามีครูประจำชั้นคนใหม่ คำพูดนี้ทำให้เธอกลัว เพราะครูประจำชั้นนี้ไม่ใช่ใครอื่น คนที่เธอรังแกอึน สิ่งแรกที่ดงอึนทำเมื่อมาชั้นเรียน เพียงตั้งกฎเกณฑ์ให้นักเรียน ไม่ว่าพ่อแม่จะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม ไม่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่จะดีแค่ไหน อย่ารังแกเพื่อนร่วมชั้นของคุณ หากใครฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ ไม่ว่าพ่อแม่จะเข้มแข็งสักแค่ไหน พวกเขาทั้งหมดจะมาขอร้อง และเมื่อดงอึนพูดคำเหล่านี้ สายตาของยอนจินจับจ้องไปที่ลูกสาวของเธอ พร้อมกัน ยอนจินวิ่งไปโรงเรียนหลังจากได้รับโทรศัพท์จากลูกสาวของเธอ ผ่านไฟแดงหกดวงบนถนน เมื่อเธอไปโรงเรียนเธอก็ตรงไปที่ชั้นเรียน เหลือเพียงดงอึนคนเดียวเท่านั้น ราวกับว่าเธอรู้ว่ายอนจินกำลังจะมา ดงอึนไม่ได้แปลกใจเลย ยอนจินจึงเดินไปหาดงอึน ถามเธอว่าเธอเป็นครูของลูกสาวเธอจริง ๆ หรือไม่ ดงอึนก็ไม่ได้ซ่อนมันไว้เช่นกัน ยอมรับอย่างเปิดเผยว่าเขาเป็นครูคนใหม่ นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุใช่ไหม ไม่แน่นอน ฉันไม่มีโอกาสได้ไปไกลขนาดนี้ ดูท่าทางภาคภูมิใจของดงอึนสิ ยอนจินคิดว่ามันไร้สาระ คิดว่าเธอแค่ประเมินค่าสูงไป ล้อเล่นว่าการเดินทางคงจะลำบาก ดงอึนบอกว่าครั้งแรกมันยาก แต่ตอนนี้มันดูน่าสนใจทีเดียว ยอนจินถามอย่างโกรธๆว่าทำไมเธอถึงไม่ตาย ทำไมฉันต้องตาย แม้แต่ผู้หญิงที่น่าเกลียดอย่างคุณก็ยังอยู่ดี ทำไมฉันต้องตาย เพราะฉันยังมีชีวิตอยู่เราจึงสามารถมาพบกันได้ที่นี่ วันนี้น่าสนใจเป็นพิเศษ ยินดีต้อนรับสู่ยิมของฉันยอนจิน คำพูดของดงอึนทำให้เธอโกรธ ตั้งใจจะมาที่นี่เพื่อทำให้ศัตรูตกใจ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะมีจมูกที่น่าเกลียด ขณะที่ยอนจินกำลังจะจากไป ได้ข่าวว่าอาจารย์เสียชีวิตแล้ว ครูประจำชั้นคนนี้คือครูที่ทุบตีดงอึน ยอนจินมองไปที่ดงอึนโดยไม่รู้ตัว ฉันสงสัยว่าปัญหาเกี่ยวข้องกับเธอ ปรากฏว่าดงอึนมาเยี่ยมอาจารย์ของเขา ฉันรู้ว่าคุณแพ้ดอกไม้ แม้กระทั่งถือช่อดอกลิลลี่ เกือบไล่อาจารย์ออกไปแล้ว เขาหยิบดอกไม้ขึ้นมาโยนใส่ดงอึนด้วยความโกรธ เสียงดังดึงดูดเพื่อนบ้านให้ชม เมื่อเห็นดังนั้นลูกชายจึงรีบผลักเขาเข้าไปในบ้าน จากนั้นปิดประตูแล้วขอให้ดงอึนอธิบายเหตุผล ดงอึนรู้ว่าอีกฝ่ายบริสุทธิ์ แต่ตอนที่ฉันอยู่โรงเรียนฉันไร้เดียงสา ดงอึนบอกว่าเขาจะโพสต์สิ่งที่พ่อของเขาทำบนเว็บไซต์ แล้วบอกลาอาชีพของคุณ คำพูดของดงอึนทำให้ผู้ชายกลัว เพื่อปกป้องอนาคตของคุณ เติมเต็มห้องด้วยดอกไม้นานาชนิด มีเพียงพ่อของฉันเท่านั้นที่จากไปแล้ว อนาคตของคุณจะไม่ได้รับผลกระทบ ภายในไม่กี่นาที พ่อนอนอยู่บนพื้น เพราะหายใจไม่ออก เมื่อรถพยาบาลมาถึงก็สายเกินไป ในขณะนี้ยอนจินก็กลัวในที่สุด เพราะยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ปล่อยให้ตัวเองถูกรังแกอีกต่อไป แต่เครื่องแก้แค้นอันเย็นชา วันรุ่งขึ้นดงอึนมีนัดกับแพทย์ประจำโรงเรียนมัธยมปลาย เป็นคนเดียวที่ห่วงใยเธอตอนที่เธออยู่โรงเรียน เธอส่งรูปถ่ายของโซฮีให้ดงอึน ดังนั้นฮีคือคนที่ถูกยอนจิน และคนอื่นๆกลั่นแกล้ง เพียงแต่ว่าโซฮีไม่สามารถอยู่รอดได้ เสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย ตำรวจตัดสินว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ในขณะนั้นดงอึนก็อยู่ด้วย เห็นยอนจินผลักเธอลงบันได จากนั้นดงอึนก็พบคังซิก ข้อมูลของสมาชิกที่เหลืออีก2คนของกลุ่ม หนึ่งในนั้นคือใบเสร็จรับเงินการซื้อแป้งในปัจจุบันของซาร่า นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับชอยไฮยีออน เธอบอกกับคังซิกเป็นการตอบแทน อยากหาเงินก็ไปโรงเก็บศพ มีบางอย่างที่เขาต้องการอยู่ที่นั่น หลังจากมาถึงโรงพยาบาลแล้ว เขาแปลกใจเมื่อรู้ว่าเป็นห้องเก็บศพของโซฮี ผู้หญิงที่พวกเขารังแกในตอนนั้น การค้นพบนี้ทำให้เขาตื่นเต้น จากนั้นเขาก็พบดงอึน ถามเธอว่าใครคือฆาตกร ดงอึนมอบบัตรนักเรียนให้เขา นี่คือสิ่งที่โซฮีถืออยู่ในมือของเธอ และด้านบนคือชื่อยอนจิน คังซิกมีความสุขมากเมื่อเขารู้ความจริง บอกว่าเขาอยากให้ยอนจินให้เงินเขา 1,000 ล้าน ดงอึนบอกว่าของคุณเท่าไหร่ แต่เธอก็ต้องยอมรับมันด้วยตัวเอง พร้อมกัน ยอนจินกำลังรอให้ลูกสาวของเธอเรียนจบอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อได้ยินเสียงประตูเปิด เธอรีบวิ่งกลับไปถามลูกสาวของเธอ ถามเธอว่ามีใครในโรงเรียนทุบตีเธอไหม ฟังคำพูดของลูกสาวของคุณ ยอนจินก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเช่นกัน แต่ตอนนี้เธอไม่เคยคาดหวังมัน เป้าหมายของดงอึนไม่ใช่เด็กผู้หญิง แต่สามีของเธอ วันรุ่งขึ้นชายคนนั้นก็กลับมาอีกครั้ง ไม่พบดงอึนที่ไหนเลย ขณะที่เขากำลังจะจากไป คนที่หลอกหลอนเขาปรากฏตัวขึ้น ผู้ชายก็ไม่พลาด เสียเงินไปหลายหมื่นวอนให้ดงอึน หากต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับดงอึน เขาถามอีกฝ่ายเกี่ยวกับงานของเขา ยั่วยวนผู้ชายธรรมดาธรรมดาและทำลายหัวใจ ฉันไม่รู้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉันเป็นคนดี คำตอบทำให้เขาประหลาดใจ ครั้งแรกที่ได้เห็นผู้หญิงแบบนี้ จากนั้นทั้งสองก็ไปที่ร้านสะดวกซื้อ จริง ๆ แล้วทั้งหมดเป็นแผนของดงอึน เห็นได้ชัดว่าชายคนนั้นตกเหยื่อ ฉันหวังว่าจะได้เล่นหมากรุกกับดงอึนในอนาคต ให้นำบัตรของคุณ ก่อนข้อเสนอแนะเชิงรุก ดงอึนจงใจไม่เห็นด้วย สิ่งนี้ยังกระตุ้นความสนใจ แต่ตอนนี้เขายังไม่รู้ การกระทำของเขาถูกคนอื่นถ่ายไว้ วันรุ่งขึ้นในชั้นเรียน ลูกสาวของยอนจินทะเลาะกับเพื่อนของเธอ เพื่อนร่วมชั้นบอกว่าดอกไม้ควรเป็นสีแดง ดงอึนไปไกล่เกลี่ย ผลก็คือเธอพบว่ายอนจินซ่อนตัวอยู่ที่ประตูและแอบมองอยู่ แล้วจงใจวางกรรไกรบนไหล่ของหญิงสาว อยากทำให้เธอกลัวด้วยสิ่งนี้ อย่างที่คาดไว้ยอนจินรู้สึกกลัว เพิ่งเลิกเรียนแล้ววิ่งไปหาดงอึน ให้เธอเสนอราคาเท่าใดก็ได้ ตราบใดที่เธอตกลงที่จะออกจากโรงเรียนนี้ เธอไม่อยากให้ฉันขอโทษใช่ไหม นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ต้องทำแบบนั้น เราอายุเกือบ 40 ปีแล้ว ดงอึนคุณไร้เดียงสามาก สิ่งเหล่านั้นมันเป็นอดีตไปแล้ว ตอนนี้ฉันทำอะไรได้อีก ใช่ หลังจากฟังยอนจินแล้ว ดงอึนบอกว่าเธอไม่ต้องการคำขอโทษ ฉันระงับมันมานานกว่า 10 ปีแล้ว อยากให้เธอลงนรก จากนั้นนำดอกซากุระที่ลูกสาวของฉันวาดไว้ รู้ว่าลูกสาวของเธอตาบอดสี ประโยคนี้ทำให้ยอนจินรู้สึกเหงื่อตก เพราะสามีของเธอไม่ได้ตาบอดสี เด็กคนนี้เกิดมาเพื่อเธอและจอนแจน หากสามีของเธอรู้เรื่องนี้ ควรรู้ว่าผลจะเป็นอย่างไร ฉันไม่มีความตั้งใจจะทำอะไรกับลูกสาวของฉัน เพราะฉันมีอย่างอื่นต้องทำ ตัวอย่างเช่น พ่อแม่คุยกัน แล้วพ่อกับแม่ก็คุยกัน ไม่ใช่ว่าเราจะคุยกับแม่ได้อย่างเดียว เผชิญหน้ากับดงอึนที่กำลังคุกคาม ยอนจินโกรธมากจนไม่กล้าพูด ด้วยความเป็นห่วงจึงไปหาผู้อำนวยการโรงเรียน ต้องการใช้เงินเพื่อย้ายดงอึนออกไป แต่อาจารย์ใหญ่บอกว่าท่านประธานาธิบดีเป็นผู้จัดเตรียมเอง ฉันไม่สามารถทำอะไรได้ ปรากฏว่าดงอึนมีแผน เธอขอให้ป้าของคู่ของเธอติดตาม ประธานาธิบดี พบว่าเขาและคนขับเป็นผู้ชายมีนิสัย ดงอึนจึงขู่เขา เข้าโรงเรียนของเขาในฐานะครู เพื่อรักษาชื่อเสียง ประธานไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเห็นด้วย ภายในสนามบินตอนนี้ ป้าคู่เมื่อชเวฮเยินไม่สนใจ เปลี่ยนโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว เมื่อชเวเยนตระหนักได้ คุณป้ายื่นโทรศัพท์ให้ดงอึน อัลบั้มนี้มีรูปถ่ายของเธอกับผู้ชาย ถัดมาถึงเวลาแห่งการแก้แค้นที่แท้จริง ในโบสถ์ตอนนี้ ซาร่ากำลังอธิษฐานอย่างจริงใจ ผลลัพธ์กลับมาแล้ว เห็นดงอึนมองอยู่ที่มุมห้อง ลางสังหรณ์ที่ไม่ดีปรากฏขึ้น ออกจากโบสถ์ ดงอึนพบว่าเธอกำลังถือกระเป๋าถือใบใหญ่อยู่ เพราะเธอรู้เรื่องซาร่าซื้อยา และรับบิลจากคังซิก ดงอึนโยนกระเป๋าลงบนพื้น ให้เธอเติมเงินดอลลาร์สหรัฐให้เต็มกระเป๋าภายใน 10 วัน ทำไมซาร่าถึงยอมรับความอัปยศสูจับดงอึนและเรียกร้องให้เธอขอโทษ แต่ตอนนี้ดงอึนไม่กลัวเลย คว้าผมของเธอ โยนเธอทิ้งไป เนื่องจากการใช้ยาเป็นเวลานาน ดงอึนถอนผมออกเยอะมาก ฉันยังไม่ได้เริ่มแก้แค้นเลย ซาร่า จากนั้นดงอึนก็เป่าผมที่เหลือออกไป แก้แล้วซาร่า เป้าหมายต่อไปคือชเวเยิน ผู้ชายคนนี้จะตายในไม่ช้า ไม่รู้ว่าเขาซื้อเสื้อขนมิงด้วย เตรียมบินไปพักผ่อนที่บาหลี ปรากฏว่าชายคนนั้นรู้ เพื่อนร่วมชั้นของเขาโซฮีเสียชีวิตด้วยน้ำมือของยอนจิน แม้ว่าตำรวจจะบอกว่าเป็นการฆ่าตัวตายก็ตาม แต่ในขณะนั้นดงอึนก็อยู่ด้วย เห็นยอนจินผลักเธอลงบันได และโซฮียังคงเก็บบัตรนักเรียนของยอนจินไว้ ใช้เป็นหลักฐานการฆาตกรรม ข่าวนี้ทำให้คังซิกมีความสุขมาก ต้องการแบล็กเมย์ยอนจิน 1,000 ล้าน จากนั้นทำตามคำแนะนำของดงอึน เรียกว่าสมาชิกแก๊งอันธพาลคนอื่นๆ หนึ่งในนั้นคือฮาโดยองค์สามีของยอนจิน วินาทีถัดมาคังซิกได้รับอาหารกลางวันแบบกล่อง ตกลงไปกองเลือด ไม่นานหลังจากนั้นคังซิกก็เสียชีวิต สามีของยอนจินได้รับจดหมายนิรนาม มีนามบัตรของคังซิก มีรูปถ่ายระหว่างเขากับดงอึนด้วย เห็นได้ชัดว่าคังซิกกลายเป็นแพะรับบาปฮาโดหนุ่มโทรมาตามข้อมูลการติดต่อบนนามบัตร เป็นผลให้อีกฝ่ายถูกขอให้ปิดโทรศัพท์ เพื่อสอบสวนความจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาเจอจอนแจนอยู่ในทีมอันธพาล อีกคนบอกว่าเขากำลังมองหาคังซิก ปรากฏว่าคังซิกโทรมา เขายังได้รับจดหมายนิรนามด้วย ข้างในเป็นรายงานผลการทดสอบ ชเวเยินที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็ได้รับจดหมายเช่นกัน ภาพถ่ายที่ใกล้ชิดของเธอกับผู้ชายหลายคน พร้อมกัน ซาร่าถูกดงอึนข่มขู่และบังคับ เตรียมถุงเงินดอลลาร์สหรัฐอย่างเชื่อฟัง คุณต้องไปสวรรค์หลังจากที่คุณตาย เพราะตราบใดที่คุณอยู่ที่นี่มันก็เหมือนนรก คุณหมายความว่าอย่างไร คุณจะไม่ปล่อยฉันไปใช่ไหม อย่าแตะต้องฉัน หลังจากพูดจบดงอึนก็หันหลังและจากไป เหลือเพียงซาร่าเท่านั้นที่กรีดร้องอยู่ด้านข้าง และอีกด้านหนึ่ง ชเวฮเยนโยนรูปถ่ายที่เธอได้รับลงถังขยะ ดูแหวนเพชร10 กะรัตขนาดใหญ่ ทำนายฝันได้เข้าสู่ราชวงศ์ แต่คนรวยมีกฎเกณฑ์มากเกินไป แม่สามีในอนาคตขอให้เธอตรวจร่างกาย ทำให้เธอรู้สึกผิดเล็กน้อย หลังจากมีผู้ชายนับไม่ถ้วน มันยากที่จะได้ผลลัพธ์ แม่สามีของเธอขอให้เธอออกเอกสารใหม่ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เธอเป็นหนี้ ตอนที่แม่สามีกำลังพูดพล่อยๆ ทันใดนั้นฉันก็เห็นร่างที่คุ้นเคย ครู ปรากฏว่าฉันเห็นดงอึน ฉากนี้ทำให้ชเวเยนตกตะลึง แต่เมื่อเทียบกับเธอแล้ว หญิงชราชอบดงอึนเป็นลูกสะใภ้ นี่เป็นแผนของดงอึนด้วย ข้อความที่เธอส่งคือผ่านคังซิก จงใจไปวัดเพื่อจุดธูปและบูชาพระพุทธเจ้า พบกับแม่สามีของคุณก่อน ต้องเผชิญกับการปรากฏตัวของดงอึน เฮยอนเขินอายและพูดไม่ได้ ดูที่ด้านหลังของลูกสะใภ้ในอุดมคติ มาดูเรื่องโง่ๆนี้กันอีกครั้ง มันเป็นโลกที่แตกต่าง แทบจะดูไม่ได้ทำให้ฮเยินโกรธมาก เธอรีบหยุดดงอึนที่กำลังจะจับไปอย่างรวดเร็ว คุยกับเธอ เมื่อทั้งสองมาถึงด้านหลังวิหาร เฮยอนคุกเข่าลงกับพื้นโดยตรง ฉันเป็นเพียงลูกสาวของครอบครัวที่ยากจน พวกเขาเป็นคนที่รังแกเธอตอนที่เธออยู่ในโรงเรียน โปรดให้โอกาสเธอ ฉันยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย ทำไมคุณถึงคุกเข่าล่ะ จะทำอย่างไรต่อไป ตอนนั้นเรายังเด็ก ใครๆต่างก็เคยทำผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจ ได้โปรดดงอึน ฟังคำพูดของฮเยิน ดงอึนหยิบไม้ขึ้นมาจากไฟ แทงเธอเข้าที่หน้า เธอกลัวมากจนนั่งลงกับพื้น ดงอึนจึงโยนไม้เท้าออกไปเยาะเย้ยเธอที่กลัวมากก่อนที่จะสัมผัส ทำสิ่งนี้กับฉันตอนมัธยมปลาย ไม่รู้สึกผิดสักหน่อยเหรอ ขอโทษจริงๆ ฉันทำผิด แต่ดงอึน คุณยกโทษให้ฉันเพียงครั้งเดียวไม่ได้เหรอ อย่าบอกแม่สามีฉันนะ อยู่ติดต่อกับเธอ กรุณารอจนกว่าฉันจะแต่งงานโอเค ลาออกแล้วไม่มีรายได้ ถ้าไม่แต่งงานกันอีกฉันคงตายจริงๆ ได้โปรดดงอึน การร้องไห้ไม่ได้ทำให้หัวใจของดงอึนอ่อนลง เห็นท่าทางแข็งกร้าว เธอได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเธออีกครั้ง บ้าไปแล้ว แล้วไง คุณต้องการอะไร คุณต้องการอะไรนะเจ้าหนู โทรศัพท์หายใช่ไหม เมื่อเห็นการแสดงออกที่ไม่น่าเชื่อนั้น ดงอึนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโยนลงพื้น คราวนี้ฮยอนตื่นตระหนกอย่างยิ่ง ความลับทั้งหมดอยู่ในโทรศัพท์ ถ้าดงอึนบอกแม่สามีในอนาคตของเธอ เธอรู้ดีกว่าใครๆว่าผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไร คำพูดเหล่านี้ทำให้ฮเยินเหงื่อออกมาก แล้วแสดงความคิดเห็นของคุณ จากนี้ไปจะเป็นของเธอ ถามดงอึนว่าเธอต้องการอะไร
손명호
ฉันอยากให้คุณรายงาน ผู้ชายคนนี้น่าสงสาร ไม่ใช่แค่ภรรยาที่นอกใจระหว่างแต่งงาน เด็กคนนั้นก็ไม่ใช่ของฉันเช่นกัน จริงๆ แล้วฉันมาเยี่ยมลูกนอกสมรสของฉัน ได้ยินคำยั่วยุอันเปลือยเปล่า ผู้ชายรู้สึกไม่ดี ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาพบกัน ฮาโดยังสงสัยภรรยาของเขา ค้นพบยี่ห้อบุหรี่ที่จอนแจนสูบ สิ่งที่ภรรยาของฉันชอบสูบบุหรี่ และทั้งสองคนยังคงเป็นเพื่อนร่วมชั้นมัธยมปลาย เขาจึงถามยอนจินอย่างลังเล คุณเจอเพื่อนร่วมชั้นพวกนั้นบ่อยไหม ยอนจินบอกว่าเธอไปที่บ้านของจอนแจนเพื่อซื้อเสื้อผ้าเท่านั้น ส่วนคังซิกเขาไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้ว บางทีเขาอาจจะขู่คุณด้วย เขาขู่อะไรเหรอคำพูดนี้ทำให้ฮาโดยังสับสน ทำไมมีแต่คนพูดถึงคังซิก ถามว่าเขาถูกคุกคามหรือไม่ เมื่อเห็นยอนจินไม่สามารถตอบได้ ฮาโดยังไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติม เพราะเขาฉลาดและคาดเดาได้ พบเห็นพฤติกรรมที่ไม่ธรรมดา ยอนจินเดินออกไปที่รถอย่างกังวลใจ ตรวจสอบการนำทางที่สามีใช้ พบว่าสถานที่ที่ใกล้ที่สุดคือสนามกอล์ฟของจอนแจน เธอตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ เธอจึงรีบวิ่งไปหา ปล่อยให้เขาคิดคำอธิบายของเขาเอง แต่ใครจะรู้ว่าอารมณ์ของอีกฝ่ายยังดีอยู่ ถามยอนจินว่าลูกสาวของเธอคือใคร เมื่อยอนจินแซงทำเป็นตกตะลึง จอนแจนคว้าคอของเธอ ผลักเธอตรงไปที่ผนังด้านหลัง คุณกล้าดียังไงมาเปลี่ยนลูกสาวของฉัน ให้เป็นลูกสาวของฮาโดยัง ตอบหน่อยสิ หลังจากที่ฉันเกิดเท่านั้นจึงจะรู้ว่ามันเป็นของฉัน หรือบางทีฉันอาจจะรู้ล่วงหน้าแต่จงใจซ่อนมันไว้จากฉัน คุณแต่งงานกับเขาทั้งๆที่รู้ว่ากำลังตั้งท้องลูกของฉัน รู้ว่าเธอท้อง แต่ก็ยังเลือกที่จะละทิ้ง เผชิญกับคำถาม ยอนจินตบมือของเขาออกไป การพูดเท่านั้นที่รู้วิธีถาม ฉันไม่รู้ว่าฉันสามารถพูดได้หรือไม่ วินาทีถัดไป พวกเขาทั้งสองเพิ่งโต้เถียงกันจนจบ ครั้งนี้ที่สวนสาธารณะ ดงอึนมองดูใบไม้สีเหลืองที่ร่วงหล่นเต็มพื้น คิดถึงผู้ชายที่สอนเธอเล่นหมากรุก ดูข้อความที่ไม่ได้รับคำตอบ ดงอึนรู้สึกผิดมาก เธอส่งรูปยาไปให้คนนั้น อยากสอบถามถึงผลของยาครับ ยอจุงมีความสุขมากเมื่อได้รับข่าว โทรหาดงอึนทันทีและจัดเตรียมการ ยังคงอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่อันคุ้นเคยนั้น ที่นี่ยอจองสอนดงอึนเล่นหมากรุก ชั่วพริบตา7 ปีผ่านไป ดงอึนยังเขินอายเล็กน้อยเมื่อได้พบกันอีกครั้ง ยอจุงบอกว่ายารักษาสิว ให้เธอเปลี่ยนเป็นผู้ชายสุขภาพดี ตัวอย่างเช่นคุณไม่มีปัญหา ดงอึนฟังและอธิบาย แค่อยากจะหาเหตุผลมาพบเขา ไม่เหมือนที่จินตนาการไว้ เพื่อหยุดดงอึนไม่ให้ออกไป ยอจุงแสดงความรู้สึกของเธอโดยตรง เรามารักกัน ฉันจะทำให้คุณมีความสุข โดยไม่คาดคิดดงอึนก็ระเบิดหัวเราะออกมา นี่เป็นครั้งแรกที่ยอจองเห็นดงอึนยิ้ม เวลาที่แน่นอน เธอยังคิดที่จะยอมแพ้ รักผู้ชายตรงหน้าคุณ แต่ความเป็นจริงมักจะโหดร้าย สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือการแก้แค้น จึงบอกกับยอจุง คนที่ต้องการไม่ใช่เจ้าชาย แต่เป็นเพชฌฆาต เพราะนี่เลือดชำระได้ด้วยเลือดเท่านั้น ในวันจันทร์ ดงอึนไปที่ร้านซ่อมรถยนต์เพื่อซ่อมรถของเธอ ในเวลานี้คนงานในร้านอาหารกำลังย่างเนื้ออยู่ เสียงอันร้อนแรงทำให้ดงอึนรู้สึกหวาดกลัว มันนำความทรงจำที่ไม่พึงประสงค์ที่สุดในใจของฉันกลับมา เธอเหนื่อยล้ามากจนคุกเข่าลงกับพื้น มีคนค้นพบเธอ ดงอึนพบยอจองด้วยสีหน้าเขินอาย ตั้งใจเล่าประสบการณ์ให้ฟัง โดยไม่คาดคิด EOJUNG โน้มน้าวให้เธอยอมแพ้ ท้ายที่สุดทุกคนก็เป็นเพียงเด็กในเวลานั้น ทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ ดงอึนหัวเราะโดยไม่คาดคิด จากนั้นต่อหน้ายอจุง พับแขนเสื้อขึ้นเพื่อเผยให้เห็นรอยแผลเป็นบนแขน ฉากนี้ทำให้ยอจุงกลัวโดยตรง ฉันมองแค่มือเดียว แปลกใจเหรอ ดังนั้น อยากให้ฉันหยุด ฉันเห็นคุณไม่พูดแล้ว ดงอึนลุกขึ้นอีกครั้งและเดินเข้าไปตรงกลาง ถอดเสื้อผ้าทั้งหมดที่ปิดรอยแผลเป็นออก เผยรอยแผลเป็นสีแดงสด ตอนนี้ยอจุงโง่ไปหมดแล้ว เขานึกไม่ออกว่าดงอึนจะต้องทนทุกข์ทรมานอะไร ผู้หญิงคนนี้มีรอยฟกช้ำเต็มไปหมด ทำให้คุณเป็นผู้ชายร้องไห้ ฉันไม่มีความภาคภูมิใจในตนเอง มันเป็นกองเศษหินอยู่แล้ว งั้นก็กลับมา ฉันทำ ฉันพร้อมที่จะเป็นผู้ประหารแล้ว ฉันพร้อมแล้ว ในเวลานี้ยอจุงไม่ชักชวนดงอึนอีกต่อไป แต่เพื่อช่วยเธอแก้แค้นด้วยกัน มาเป็นเพชฌฆาตและเต้นรำประหารชีวิตกับดงอึน ในหมู่คนเหล่านั้น อยากให้ฉันฆ่าใครก่อน คำพูดของยอจุงโดนใจดงอึน มันนำความอบอุ่นมาสู่เธอ ดงอึนไม่มีความตั้งใจที่จะฆ่าตัวตาย การฆ่าใครสักคนนั้นเลวร้ายยิ่งกว่า เธอต้องการปล่อยคนที่ทำร้ายเธอไป ทุกอย่างจะค่อยๆหายไป ปล่อยให้พวกเขาใช้ชีวิตที่เหลือด้วยความหวาดกลัว และอีกด้านหนึ่ง ฮาโดยองค์สงสัยว่าภรรยาของเขากำลังมีชู้ จากนั้นเขาก็ขอให้ชเวเยยอนถามเกี่ยวกับพวกเขา พร้อมทั้งมอบของขวัญล้ำค่า แต่ฮาโดยังไม่รู้ เฮยอนกลายเป็นคนของดงอึน พูดตามตรงว่าพวกเขาเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมชั้นในโรงเรียนมัธยมปลาย พวกเขาร่วมกันรังแกอึน มันเหมือนกับความรุนแรงในโรงเรียน อย่างนั้นเหรอ มันไม่เหมือนความรุนแรงในโรงเรียน มันเป็นความรุนแรงในโรงเรียน การกลั่นแกล้ง มันแย่จริงๆ ปรากฏว่าเมื่อดงอึนเข้าโรงเรียนครั้งแรก คนอันธพาลของยอนจินบังคับให้เธอทำความสะอาดบ้าน โดยไม่คาดคิดดงอึนปฏิเสธเธอ โซยอนจินเริ่มกระทำการรุนแรง ใช้เหล็กดัดผมเพื่อม้วนร่างกายของเธอ การยืนบนสนามเด็กเล่นเมื่อฝนตกหนักจะส่งผลให้มีการยืนโทษ เมื่อหิมะตกให้ถอดเสื้อผ้าออก การทรมานอย่างไร้มนุษยธรรมตลอดทั้งวัน ดงอึนทิ้งรอยแผลเป็นไว้ทั่วร่างกายของเธอ ความจริงอันเปลือยเปล่าทำให้หนังศีรษะของฮาโดยองค์มึนงง จำสิ่งที่ดงอึนเคยพูดกับเขาไว้ คุณชอบที่จะเดิมพัน ฉันเคยเดิมพันด้วยชีวิตของฉัน จะชนะไหม ฉันตั้งใจที่จะชนะ ในขณะนี้เขาเข้าใจความหมายของข้อความนี้แล้ว รู้เกี่ยวกับการเผชิญหน้าครั้งก่อนๆ แต่ทั้งหมดมันเป็นกับดัก เขาไปที่จัตุรัสด้วยความไม่สบายใจ ได้เห็นชายหนุ่มที่มีทักษะการเล่นหมากรุกเป็นเลิศ ดึงดูดผู้ชมจำนวนมาก เพราะเขารักโกเขาจึงไม่อยากพลาดโอกาสนี้โดยธรรมชาติ นี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองเผชิญหน้ากัน ภายนอกที่ดูสงบสุขกลับมีกระแสใต้น้ำแฝงอยู่ด้วย คุณมาที่นี่บ่อยไหม ฉันมาที่นี่เพื่อล้างแค้นให้เพื่อน การแก้แค้นในเกาหลี มันไม่ควรจะง่าย ถือปืนไม่ได้ แต่ยังมีมีดอยู่ ฮาโดยังรู้ว่าเขากำลังพูดถึงดงอึน แต่สิ่งที่ภรรยาของเขาทำทำให้เขาไม่สามารถปฏิเสธได้ กลับบ้าน ฮาโดยองถามภรรยาของเขาและดงอึนว่าเกิดอะไรขึ้น ผลก็คือยอนจินยังคงแสร้งทำเป็นโง่ ไม่ยอมรับว่าเคยรังแกอึน ดูภรรยาที่ใจร้ายและไร้ยางอาย โดยยังเงียบสนิท พร้อมกัน คนอันธพาลอีก3คนได้รับข้อความ มีคนแจ้งตำรวจว่าคังซิกหายตัวไป ไม่มีสักอันที่สะอาด เมื่อตำรวจเข้ามาแทรกแซง พวกเขาจะประสบชะตากรรมของพวกเขา อีกด้านหนึ่งดงอึนได้พบคู่ครองแล้ว มอบเงินที่ใช้ในการแบล็กเมซาร่าให้เธอ ให้เธอส่งลูกสาวไปเรียนต่อต่างประเทศ สัญญากับป้าของฉันในตอนนั้น เรื่องราวเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ลูกสาวออกจากบ้านเกิด ลูกสาวคนหนึ่งในต่างแดนได้รับข่าวการเสียชีวิตของพ่อเธอ จะอยู่ห่างจากแม่ของฉันที่สมรู้ร่วมคิดกับสามีของเธอ ในเวลานี้ทีมสืบสวนที่ยอนจินกำลังมองหาก็มีเบาะแสเช่นกัน เมื่อรู้ว่าที่อยู่ของดงอึนอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนจากบ้าน เฝ้าดูเธอทุกย่างก้าวทุกวัน นี่ทำให้เธอรู้สึกกลัว จากนั้นเธอก็ใช้เงินเป็นจำนวนมากเพื่อหากุญแจ เปิดประตูบ้านดงอึน ภาพต่อหน้าต่อตาเธอทำให้เธอตกใจมาก เต็มไปด้วยรูปถ่ายของพวกเขามากมาย บันทึกหลักฐานทางอาญาทั้งหมด มันทำให้เธอกลับเย็นชา ฉันไม่ควรรังแกเธอตั้งแต่แรก ควรจะฆ่าเธอ ตอนที่ยอนจินเสียใจ ประตูหลังเปิดออกอย่างกระทันหัน ยอนจินคิดว่าเป็นดงอึน เตรียมที่จะจบทุกอย่าง ทันทีที่เธอหันหัวเธอก็ตะลึง ไม่ใช่ดงอึน แต่สามีของเธอคือฮาโดยังเด็ก พร้อมกัน ยอจองจะไปห้องดับจิตตามคำแนะนำของดงอึน เตรียมชันสูตรพลิกศพยอนจินผลักร่างของหญิงสาวลงไป แต่เมื่อโรงเก็บศพเปิดออก พบว่าร่างกายภายในหายไป ตอนนี้ดงอึนกำลังเล่นโก เธอควบคุมกระดานหมากรุกทั้งหมดด้วยตัวเอง ทุกคนดูเหมือนจะเป็นจำนำในนั้น ชะตากรรมไม่ขึ้นอยู่กับอีกต่อไป ชีวิตและความตายไม่ได้ถูกกำหนดด้วยตัวเอง ฤดูกาลแรกสิ้นสุดที่นี่ มีลางบอกเหตุมากมาย ใครเป็นคนฆ่าคังซิก ใครขโมยศพโซฮีไป ต่อไปดงอึนจะแก้แค้นอย่างไร ชะตากรรมของคนพาลจะเป็นอย่างไร เรามารอติดตามตอนต่อไปกันนะครับ